บางทีความรักก็คือความเจ็บปวดที่ปลอมตัวมา แอนอยู่ที่พิพิธภัณฑ์อกหักค่ะ
ที่นี่คือที่เดียวในโลกที่หัวใจแตกสลายกลายเป็นงานศิลปะได้สวยงามที่สุดค่ะ และแอนก็เพิ่งอกหักมา ก็อยากมาดูความแตกร้าวของคนอื่นบ้างเนาะ วันนี้แอนอยู่ที่ Museum of Broken Relationships ใน Zagreb ประเทศโครเอเชีย ที่นี่เขารวมของทุกชิ้นที่เคยมีความหมายที่สุดสำหรับตัวเอง แต่พอความรักมันพังก็เลิกกัน และเอาสิ่งของแทนเรื่องราวอกหักเหล่านั้นมาฝากไว้ เหมือนบันทึกตอนจบของรักแต่ละเรื่องอะเศร้าเนาะ เดินเข้ามาทั้งกลิ่น ทั้งแสงสลัวๆแล้วความเงียบอะมันตีกลับไปถึงตอนที่เรานั่งเงียบๆคนเดียวหลังเลิกกันเลยอะชิ้นแรกที่แอนเจอเป็นตุ๊กตาคนแคระในสวนค่ะ มันถูกบริจาคพร้อมโน้ตว่า หลังเราทะเลาะกันหนักที่สุด ฉันโยนมันใส่กำแพง แต่สุดท้ายก็เก็บกลับมาวางที่เดิม เพราะกลัวมันจะเหงาโหแค่อ่านก็จุกแล้วนะ อีกมุมหนึ่งมีขวานจริง ๆ นะ อันนี้เจ้าของบอกว่าใช้สับเฟอร์นิเจอร์แฟนเก่าออกเป็นชิ้น ๆ ทุกวันหลังเลิกงานจนหมดบ้าน แล้วก็มีแหวนแต่งงานในตู้แก้ว ที่มาพร้อมโน้ตว่า ฉันไม่คืน เพราะเธอไม่ได้เอาหัวใจฉันคืนมาเฮ้อประโยคเดียวคือเหมือนโดนตบเบาๆแต่ชาไปทั้งหัวใจ เดินไปเจอชุดเจ้าสาว สวยจนแทบหยุดหายใจ แต่ยิ่งมองก็ยิ่งรู้สึกว่ามันกำลังร้องไห้ เจ้าของชุดเคยฝันจะสวมมันเดินเข้าสู่โบสถ์แต่วันจริงกลับยืนอยู่ในบ้านที่ว่างเปล่า เพราะเจ้าบ่าวบอกเลิก ชุดนี้เลยได้แต่งงานกับความเงียบและฝุ่นแทน เศร้ามะ ถัดไปคือรองเท้าส้นสูงสีแดงหัวแหลมเหมือนของแอนเป๊ะ คืออ่านป้ายแล้วน้ำตาซึมว่ามันคือรองเท้าที่เจ้าของใส่ไปดินเนอร์กับแฟน เพราะคิดว่าเขาจะขอแต่งงาน แต่สิ่งที่ได้คือคำว่า เราเลิกกันเถอะ เธอเดินกลับบ้าน เสียงส้นรองเท้ากระทบพื้นดังก้องไปในหัว เหมือนหัวใจตัวเองกำลังแตกทีละจังหวะเฮ้อพอหัวใจเริ่มหนัก ข้างๆพิพิธภัณฑ์มีคาเฟ่เล็กๆ ชื่อเหมือนจะธรรมดา แต่กาแฟคือหอมมาก แอนสั่งลาเต้ร้อนมาหนึ่งแก้ว นั่งตรงริมหน้าต่างมองผู้คนเดินผ่าน แล้วก็คิดนะว่าที่ Zagreb โครเอเชีย เป็นเหมือนเมืองพักใจชั่วคราวของคนแปลกหน้าจากทั่วโลกอะแต่จะบอกว่าอะไรรู้ปะ ตอนที่เดินใน museum อะก็คือโดนแอลหนักมาก แล้วผู้ชายคือสเปคเวอร์ ฉันลืมเลยว่ากำลังอกหักมา เขาเดินชนเราแบบเบาๆ แล้วก็ ปัง หล่อเวอร์งานเข้าอีแอนเลยค่ะ แล้วเขาก็ชวนเดินชมต่อด้วยกัน จากที่เข้ามาแบบหัวใจแตกสลาย กลายเป็นหัวใจเต้นได้แบบงงๆอ่ะ งงตัวเองอ่ะเพิ่งอกหักแต่พอโดนฉีดยาด้วยหนุ่มยุโรป อาการก็ดีขึ้นเลยค่ะ แอนว่าพิพิธภัณฑ์นี้ไม่ใช่แค่รวมเรื่องราวตอนจบของความรัก แต่บางทีมันอาจเป็นจุดเริ่มต้นของรักใหม่ก็ได้นะ เพราะแม้ของบางอย่างจะบอกลาความรักไปแล้ว แต่มันก็ยังสวยงามพอจะเล่าให้ใครสักคนฟัง แล้วบางที ใครคนนั้นก็อาจจะยืนอยู่ข้างๆคุณในพิพิธภัณฑ์นี้ วันนี้แอนจากสาวอกหักใน Zagreb ขอลาไปพร้อมแก้วลาเต้แก้วใหม่ และเบอร์โทรศัพท์ของใครบางคนค่ะ
ใครที่อกหักนำ story มาโชว์ที่นี่ได้นะคะ แต่วันนี้ไม่ใช่สำหรับแอนค่ะ
ขอบคุณที่ดูจนจบนะ อย่าลืม support ผู้หญิงคนนี้ด้วยนะคะ bye ค่ะ